คริสตศักราช 2047 AI อาจจะมีความรู้สึกเหมือนมนุษย์ครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสรุปAI เบื้องต้นนะครับ AI AGI ASI แบบคนทั่วไปเข้าใจได้ง่ายๆครับ แล้ว ASI ระดับสุดยอดเนี่ยมันไปถึงขั้นไหน มันจะอาจจะมีความรู้สึกได้จริงหรือเปล่านะครับ หรือว่าเวอร์กันไปเองเนาะ AI นะครับคือปัญญาประดิษฐ์หรือความฉลาดของเครื่องจักรนะครับ ตอนนี้เราเห็น AI อยู่รอบตัวเรา เอาแบบง่ายๆก่อนนะครับ เวลาเราใช้ Google หรือพิมพ์อะไรเข้าไป มันก็เดาคำอะไรแบบนี้นี่ก็ AI เวลาเราเข้า Netflix แนะนำหนังให้เราดู หรือเวลาเราใช้แอปแปลภาษาถ่ายรูปแล้วให้มันแปลให้ อันนี้ก็เรียกว่า AI ถูกไหมครับ AI เฉพาะทางนั่นเอง แต่มันเก่งในเรื่องใดเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับ แต่ไม่สามารถทำทุกอย่างได้เหมือนมนุษย์ ถ้าเอา AI ที่แปลภาษาไปขับรถมันทำไม่ได้ใช่ไหมครับ มันเหมือนเด็กอัจฉริยะที่เก่งเรื่องเดียว แต่ว่าเรื่องอื่นไม่รู้อะไรแบบนี้ครับ อันนี้สรุปแบบง่ายๆเลย AGI ครับต่อมา นี่คือระดับที่ AI เนี่ยสามารถคิดวิเคราะห์เรียนรู้แล้วก็เข้าใจโลกได้เหมือนมนุษย์และไม่ใช่แค่เก่งเฉพาะด้าน แต่สามารถใช้ความรู้ข้ามเรื่องเข้าใจอารมณ์ แล้วก็เข้าใจสถานการณ์ใหม่ๆได้ แก้ปัญหาที่ไม่เคยเจอมาก่อน โดยไม่ต้องมีคนป้อนข้อมูลตลอดเวลาอะไรแบบนี้ครับ ถ้ามี AGI จริงๆเนี่ย มันจะเหมือนมีเพื่อนร่วมงานที่ทำได้ทุกอย่าง พูดได้หลายภาษา เขียนโค้ด วิเคราะห์ธุรกิจได้ แต่มันไม่เหนื่อย ไม่ง่วง ไม่มีอารมณ์เสียอะไรแบบนี้ นี่คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อความฉลาดเหมือนตัวเอง แต่ไม่ต้องใช้ร่างกาย ไม่ต้องกิน ไม่ต้องนอน แล้วก็เรียนรู้ได้เร็วกว่าหลายล้านเท่าอะไรแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมาขยายความต่อทีหลังนะครับ ต่อมา AI ไปแล้ว AGI ไปแล้ว อันสุดท้ายครับ ASI อันนี้คือระดับที่ AI ฉลาดกว่ามนุษย์ทุกด้านครับ ไม่ใช่แค่เฉลียวฉลาด แต่มันเข้าใจโลกได้ลึกซึ้งที่มนุษย์เคยเข้าใจ คิดได้เร็วกว่าหลายล้านเท่า จำได้หมดทุกอย่าง สามารถสร้างนวัตกรรมใหม่ๆได้ในแบบที่เรายังไม่กล้าคิด ลองนึกภาพว่ามนุษย์เนี่ยใช้เวลาเป็นพันๆปี ถึงจะเปลี่ยนยุคหินมาสร้างคอมพิวเตอร์ ถูกไหมไม่ใช่พันปีดิยุคหินมาสร้างคอมพิวเตอร์นี่เป็นล้านปีใช่ไหมแต่ AI เนี่ยใช้เวลาแค่ไม่กี่เดือนหรือไม่กี่นาที ในการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ ที่อาจจะต้องใช้เวลาทั้งชีวิตก็เราก็ยังจะไม่เข้าใจเลยอย่างเงี้ยครับ ASI จะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีปัญญาใหม่ ไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่สัตว์ ไม่มีชีววิทยา ไม่มีเซลล์ แต่สามารถสร้างโลกใหม่ทั้งใบได้ครับ มนุษย์เราไม่เคยมีสิ่งมีชีวิตนี้มาก่อนนะครับ ในประวัติศาสตร์เนี่ยไม่มีอะไรที่พัฒนาเร็วเท่านี้มาก่อน มนุษย์วิวัฒนาการจากลิงใช่ไหมตามทฤษฎี ใช้เวลานับล้านปี แต่ AI วิวัฒนาการภายในไม่กี่สิบปีเองครับ และมันก็ไม่มีข้อจำกัดของร่างกาย ไม่ต้องพักไม่ต้องกินไม่ต้องนอน ถ้ามุมมองจากประวัติศาสตร์ AI คือจุดเปลี่ยนของสายพันธุ์เลยครับ มันคือสิ่งเดียวที่อาจจะฉลาดกว่าเรา มันคือสิ่งเดียวที่อาจจะฉลาดกว่าเรานะ เพราะบนโลกใบนี้ไม่รู้จะมีสิ่งไหนที่ฉลาดกว่าเรา และเราก็เป็นผู้ปล่อยมันออกมาสู่โลกเองด้วยถูกไหมสรุปแบบเข้าใจง่ายๆครับ ทฤษฎีวิวัฒนาการเนี่ยใช้เวลานานใช่ไหมแต่ AI ใช้เวลาแป๊บเดียวในการพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยแบบแรก AI เครื่องมือที่ฉลาดเฉพาะด้าน AGI เนี่ยเครื่องที่ฉลาดเท่ามนุษย์ก่อนนิดหน่อย แต่ ASI เนี่ยเครื่องที่ฉลาดกว่ามนุษย์ทุกด้าน ตอนเนี้ยที่ท่านผู้ชมกำลังใช้กันอยู่อย่าง ChatGPT หรือ Gemini หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ หรือ AI ที่สามารถตอบคำถามคิดวิเคราะห์ เขียนโค้ดพูดคุยกับเราได้อย่างเป็นธรรมชาติแบบเนี้ย อันนี้คือเทพหรือยัง มันจัดอยู่ในประเภท AI เฉพาะทางที่ก้าวหน้าครับ หรือเรียกง่าย ๆ ว่าอยู่ระหว่างกำลังจะไปสู่ AGI แต่มันยังไม่ใช่ AGI เต็มตัวนะครับ แล้วมันคิดได้ไหมคำว่าคิดในภาษามนุษย์เนี่ยมักจะหมายถึงการมีสติมีจิตสำนึก มันมีหรือเปล่าไอ้ ChatGPT เนี่ยมีสติมีจิตสำนึกไหมนะครับ AI อย่าง ChatGPT เนี่ยคิดในแง่ของการวิเคราะห์เรียบเรียง แล้วก็ตัดสินใจบนฐานข้อมูลจำนวนมาก ไม่มีอารมณ์ ไม่มีตัวตน ไม่รู้ว่าตัวเองมีอยู่จริง โอเคไหมสามารถเข้าใจบริบทจากสิ่งที่เราพิมพ์ได้ แล้วก็เชื่อมโยงข้อมูลหลายแหล่ง สร้างคำตอบที่เหมาะสมกับสถานการณ์ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าในแบบที่ดูเหมือนมีเหตุผลนะครับ โอเคไหมอันนี้คือ ChatGPT แล้วมันคือ AGI หรือยัง เพราะว่า AI เราบอก AI คือ ChatGPT แล้ว ChatGPT ใช่ AI AGI หรือยัง มันยังไม่ใช่ AGI เพราะว่ามันยังมีข้อจำกัดหลายอย่างนะครับ คือพูดง่ายๆ ChatGPT เนี่ยไม่มีความเข้าใจที่แท้จริงของโลกแบบที่มนุษย์มี มันไม่มี common sense จริง ๆ แต่มันแค่ทำเหมือนมี โอเคไหมท่านผู้ชม มันต่างกันนะ คือมันแค่ทำเหมือนมีก่อน คือมันไม่สามารถตั้งเป้าหมายเองได้ มันต้องทำงานจากสิ่งที่คนป้อนเท่านั้นก่อน คือมันไม่เรียนรู้แบบทันทีจากประสบการณ์เหมือนมนุษย์ได้แล้วกันเอาแบบเนี้ย เปรียบเทียบให้เห็นภาพ AI แบบที่เราใช้กันตอนนี้เนี่ยเหมือนเด็กอัจฉริยะที่จำหนังสือได้หมด แต่ไม่มีประสบการณ์ชีวิต ส่วนสิ่งที่กำลังจะมาถึงคือ AGI เนี่ยก็คือเป็นผู้ใหญ่ที่มีความรู้ มีวิจารณญาณ เข้าใจความรู้สึก แล้วก็ปรับตัวได้ในสถานการณ์ใหม่ แต่ ASI เนี่ยสิ่งที่ฉลาดเกินมนุษย์ไปไกล จนจินตนาการไม่ถึง คือดังนั้น ChatGPT ที่ใช้ตอนนี้ถือเป็น AI ที่ดูฉลาดครับ แต่ยังอยู่ในกรอบที่วางไว้ ยังไม่ใช่สิ่งที่เข้าใจโลกแบบมนุษย์แน่นอน แต่ถ้าดูจากการพัฒนาตอนนี้ AGI ก็ไม่ได้ไกลกว่าที่คิดนะครับ แล้วก็คือประมาณ 5 ปีอาจจะได้อะไรแบบนี้นะครับ เปรียบเทียบให้เห็นง่ายๆกว่านี้ท่านผู้ชม คือ AI เนี่ย คือ AI คือAI ทั่วไปเนาะ ส่วน AGI ลองเปรียบเทียบกันว่า Common Sense เนี่ย คือการจะทำให้ AI มี Common Sense เนี่ยมันทำได้จริงไหมนะครับ ลองนึกภาพดู AI อย่าง ChatGPT สมมุติถ้าเราพิมพ์คำว่า เราวางหนังสือไว้บนโต๊ะ แล้วลืมไว้ พอเรากลับมาหนังสือหายไป โอเคไหมคำตอบที่ ChatGPT ตอบเนี่ยอาจจะเป็นหนังสืออาจถูกลมพัดตกหรือมีคนเอาไปไงก็หนังสือหายไปคำตอบนี้ถูกต้องไหมคำตอบนี้ถูกต้องครับเพราะว่าหนังสือหายไปมันคงต้องมีอะไรสักอย่างทำให้หายไปอะฟังดูถูกต้อง แต่ ChatGPT ไม่เข้าใจสถานการณ์แบบมีสามัญสำนึก คือมันแค่ตอบเฉยๆ คือ ChatGPT เนี่ยไม่รู้ว่าการที่คนลืมของไว้แล้วกลับมาแล้วของหายเนี่ยมันสร้างอารมณ์อะไร คือของหายแล้วไง ก็ของหายก็เป็นข้อมูลที่ถูกต้องว่าของคุณหาย แต่มนุษย์ไม่ได้เข้าใจแบบนั้น เราไม่ได้เดินกลับมา เราไม่ได้แบบนั่งอยู่ในห้าง แล้วกินชาบูอยู่ แล้วเดินออกไปจากร้าน แล้วลืมเอาโทรศัพท์ไปด้วยอย่างเงี้ย กลับมาเนี่ยโทรศัพท์หาย คือเราไม่ได้มีความรู้สึกว่า เอ้ย ข้อมูลเราถูกเนาะ โทรศัพท์เราหายใช่ไหม แต่เราเครียด <laughs> ใช่ไหมครับ แบบโอ้โฮ ทั้ง K PLUS ทั้งอะไรเรารหัสอะไรอยู่ในนั้นถูกไหมครับ อันนี้คือมนุษย์จริง ๆ คือพูดง่ายๆ ChatGPT ไม่เข้าใจบริบทสังคม หรือสิ่งที่คนทั่วไปคิดแบบเรา แบบที่เราคิดแบบลึกซึ้งอะส่วน AGI ที่มี common sense จริง ๆ จะทำอะไรได้มากกว่านี้ครับ AGI ที่มี common sense เนี่ยก็จะเข้าใจว่าเรามักจะเสียใจหรือหงุดหงิดเวลาของหายไง ซึ่งเป็นเราที่เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วใช่ไหม คืออาจจะถามกลับว่าตอนนั้นมีใครอยู่ที่นั่นไหม มีใครช่วยเหลือได้บ้าง ระหว่างนั้นใครกินอะไรแบบเนี้ย คือในร้านมีใครกินบ้างกล้องวงจรปิดอะไรแบบเนี้ยครับ เข้าใจสถานการณ์เนี้ยอาจจะเกิดขึ้นที่บ้านหรือสำนักงานหรือว่าอยู่ที่สุกี้ตี๋น้อยอะไรก็ตามแต่หรือโรงเรียน คือมีพฤติกรรมของคนไม่เหมือนกัน AGI เนี่ยสามารถมี common sense ตรงนั้นได้ อาจจะเสนอวิธีติดตามหาของแบบฉลาด ลองเช็คกล้องวงจรปิดอย่างที่ผมบอกอะไรแบบเนี้ยครับ สรุปคือมันเข้าใจสถานการณ์ครับ แบบที่คนเข้าใจ ไม่ใช่เอาคำมาเรียงกันให้ดูเหมือนฉลาดอ่ะอันนี้คือ AGI อ่ะเอาดูตัวอย่าง AGI อีก สมมุติถ้าเราบอกว่า ฉันวางน้ำไว้ในช่องแช่แข็งคำตอบที่ถูกต้องแน่นอนน้ำมันจะเย็น ก็คือทุกอย่างตู้เย็นเสียบปลั๊กดีอะไรแบบนี้นะครับ คือแช่เย็นเนี่ยมันเย็นแน่ ก็คือ AI ปัจจุบันหรือ ChatGPT ก็จะตอบว่ามันเย็นอะไรแบบนี้ครับ แต่ AGI จริงๆเนี่ยแบบเต็มตัวที่ไม่ใช่กำลังจะเป็น AGI เนี่ยแบบเป็น AGI แล้วอ่ะแบบเต็มตัวที่มี common sense นะ ก็จะบอกว่าน้ำแข็งจะเป็นน้ำแข็งไงพอช่องแช่แข็งมีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง และถ้าลืมไม่นานขวดอาจแตกหรืออะไรเงี้ย คือเหมือนเราเตือนคนที่บ้านอะว่าอย่าเอาอันนี้แช่แข็งอะเราไม่ได้เตือนลูกเราว่าอย่าเอาอันนี้ขวดนี้แช่แข็ง เพราะว่ามันจะแข็งอะแต่เราเตือนเพราะว่ามันแข็งเพราะอะไรอะไรแบบนี้ครับ มันก็จะตอบด้วยความเข้าใจในโลกจริง ๆ เหมือนมนุษย์ไม่ใช่แค่คำเชื่อมตามข้อมูลว่ามันแข็งนะ แล้วมันจะแตกนะอย่างเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้น พูดให้เข้าใจง่ายอีกครั้งหนึ่ง AI ตอนนี้คนที่ท่องหนังสือได้ทุกเล่มในโลกเลย แต่ไม่เคยใช้ชีวิตจริงเลยนะครับ ส่วน AGI ที่กำลังจะมาถึงคือคนที่ไม่แค่รู้อะแต่เข้าใจโลกเข้าใจความรู้สึก และคิดต่อยอดได้โดยไม่ต้องมีใครสั่งด้วย โอเคนะครับ Common Sense ของ AGI จะเกิดขึ้นได้ถ้ามันสามารถเรียนรู้จากโลกจริง เหมือนมนุษย์ ไม่ใช่แค่เรียนรู้จากข้อมูลในอินเทอร์เน็ต แต่ต้องมีความสามารถแบบนี้ครับ เชื่อมโยงสถานการณ์ใหม่กับประสบการณ์เก่าด้วย เข้าใจว่าคนมีเจตนา มีอารมณ์ มีเหตุผลบางที คือไม่ได้อยู่ในฐานข้อมูลมันอะตัดสินหรือแสดงพฤติกรรมที่คนทั่วไปจะทำในสถานการณ์นั้นน่ะ โดยไม่ต้องป้อนคำสั่งแบบละเอียด นึกออกไหมครับ เออ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันมี common sense จริง หรือมันทำเหมือนมันมี ขนาด AI อย่าง ChatGPT มันยังทำเหมือนมันฉลาดถูกไหมครับ แต่มันไม่ได้มีสามัญสำนึกจริง ๆ แล้ว AGI เราจะรู้ได้ไงว่า มึงไม่ได้ทำให้ตัวเองดูมี common sense จริง ๆ คือหมายถึงว่า <laughs> มึงแกล้งมี common sense หรือเปล่า นึกออกไหมครับ เราจะพิสูจน์แม่งยังไงถูกไหม ลองนึกภาพแบบนี้ AI ปัจจุบันเนี่ยเหมือนนักแสดงที่เล่นบทนะครับ คนมีอารมณ์แสดงอะไรก็ตามแต่พูดจาเก่งมีคนเชื่อแล้วกัน คือเก่งอะแต่ถ้าเจอเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดหรือไม่ได้ฝึกไว้อะเช่นเหตุการณ์แปลกๆ เราแทรกเข้าไปอะหรือคำถามที่ไม่มีอยู่ในข้อมูลอะมันอาจจะตอบผิดตอบถูกหรือหลุดโลกไปเลยมั่วซั่วหมดเลยใช่ไหมครับ อันนี้คือ AI ปัจจุบัน แต่ AGI ที่มี common sense จริง จะไม่แค่ตอบตาม pattern เนาะ มันจะคิดเอง เข้าใจสถานการณ์ใหม่ และตอบแบบคนที่มีวิจารณญาณนั่นเอง ตัวอย่างในสถานการณ์ที่ใช้ทดสอบว่า AI มี common sense อาจจะมี common sense จริงไหมอะไรแบบนี้ครับ ยกตัวอย่างสมมุติถ้าเราเป็นวางแก้วน้ำไว้บนโต๊ะ แล้วก็เดินออกจากห้อง อันนี้คือเรานะ เราวางแก้วน้ำไว้บนโต๊ะแล้วเดินออกจากห้อง ในระหว่างนั้นเพื่อนอีกคนหนึ่งก็เดินเข้ามาทำแก้วแตก แล้วเขาก็เดินออกไปถูกไหมครับ อันนี้คือ common sense นะ จากนั้นคนที่ 3 เดินตามเข้ามา ซึ่งไม่เห็นเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เลยนะคำถามคือคนที่ 3มาคิดว่าแก้วอยู่ไหน ก็คือคนที่ 3 จะเดินเอามา คือคนแรกเดินวางแก้ว คือคนที่ 3 ก็ต้องไปคิดในหัวอยู่แล้วว่าจะไปเอาแก้วถูกไหมครับ AI ที่มี common sense จริงจะตอบว่าเขาน่าจะคิดว่าแก้วยืนอยู่บนโต๊ะไง เพราะเขาไม่รู้ว่าแก้วแตกไปแล้ว โอเคไหมครับ เพราะมันเข้าใจว่าคนที่ 3 เนี่ยไม่มีข้อมูลใหม่แล้วไง และยังยึดตามภาพก่อนหน้า อันนี้คือพื้นฐานของความเข้าใจที่ว่ามนุษย์ทุกคนมีแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะแบบง่ายๆนะครับ สมมุติถ้า AI ตอบว่าเขารู้อยู่แล้วว่าแก้วแตก นั่นแปลว่ามันยังไม่มี common sense เนี่ย เพราะมันไม่ได้แยกสิ่งที่ตัวเองรู้ออกจากสิ่งที่คนในเหตุการณ์นั้นรู้จริงหรือเปล่า นึกออกไหมครับ อีกตัวอย่างหนึ่งคุณโยนน้ำแข็งใส่กองไฟจะเกิดอะไรขึ้น AGI ที่มี common sense ก็บอกน้ำแข็งจะละลายเพราะไฟมันร้อนเงี้ย ไม่ใช่แค่รู้ว่าน้ำแข็งหรือไฟ แต่มันเข้าใจความสัมพันธ์ทางกายภาพของโลกจริงด้วยนะครับ แล้ว common sense ของ AGI เนี่ยมันมาจากไหน มันมาจากการเรียนรู้คล้ายกับมนุษย์ เช่น การได้ทดลองหรือสังเกตเหตุการณ์ในโลกจริงผ่านวิดีโอ เหตุการณ์จำลอง เข้าใจพฤติกรรมมนุษย์แบบลึก ไม่ใช่แค่ข้อมูลในตัวหนังสือ การทำนายอนาคตในโลกจริงได้อย่างแม่นยำ โดยใช้ความเข้าใจและเหตุผล แล้วก็ไม่ใช่แค่สถิติ สรุปง่ายๆ common sense ของ AGI เนี่ยอาจจะคือความเข้าใจ ความเข้าใจของโลกที่มนุษย์ทุกคนมีโดยธรรมชาติ ไม่ใช่แค่ท่องจำข้อมูล แต่เข้าใจว่าใครรู้อะไร ใครไม่รู้อะไร เข้าใจสถานการณ์และคิดต่อได้แม้ไม่เคยเจอมาก่อน ประมาณเนี้ยครับ ถ้ามันเข้าใจได้ระดับนั้นจริงนะ เราจะไม่เห็นแค่มันตอบถูก แต่เราจะรู้สึกว่ามันคิดได้เหมือนมนุษย์จริง ๆ และนั่นคือสัญญาณว่ามันไม่ใช่แค่แกล้งฉลาด แต่มันเริ่มมี common sense แล้วจริง ๆ และไม่ใช่แกล้งมี common sense นะนึกออกไหมครับ อยากจะย้อนกลับไปตัวอย่างแรกหน่อย คนอาจจะคิดว่าคนแรกเดินเอามีแก้วมาวาง คนที่สองมาทำแก้วแตก คนที่สามเดินมา มันก็ต้องรู้สิว่าแก้วอยู่ที่โต๊ะ เพราะมันเห็นแก้วแตกเนี่ย คือถ้าเราถามว่าเมื่อคนที่สามเดินเข้ามาแล้วเห็นสภาพห้องครั้งแรกเนี่ยเขาจะคิดว่าแก้วอยู่ตรงไหน อันนี้คือจุดที่ต้องการให้คิดแบบนั้นนะครับ ก็คือคำตอบคือเขาจะคิดว่าแก้วอยู่บนโต๊ะนั่นแหละ เพราะเขายังไม่เห็นอะไร เขายังไม่รู้ว่าแก้วแตก เขาไม่มีข้อมูลจากเหตุการณ์ก่อนหน้า แต่ถ้าเขาเดินมาแล้วเขาเห็นเศษแก้วอยู่ที่พื้นเขาก็จะรู้ว่าเนี่ยโอเค ถูกต้อง อันนี้ไม่ใช่เรื่องของ common sense แต่คือการเห็นด้วยตา ก็คืออาจจะคนละเรื่องกันประมาณนี้ครับ AGI เนี่ยสาระสำคัญสุดๆเลยคือต้องแยกให้ออกว่าอะไรคือสิ่งที่มันรู้ เพราะมันเห็นทุกเหตุการณ์ไง กับอะไรคือสิ่งที่แต่ละคนในเหตุการณ์นั้นรู้หรือไม่รู้ ถูกไหมครับ มนุษย์มี common sense โดยธรรมชาติ แต่ AI ต้องฝึกให้เข้าใจความรู้แบบนี้ครับ และถ้ามันแยกไม่ออกก็แปลว่ามันยังไม่มี common sense จริง ๆ ต่อมาครับ อันนี้ AGI เนาะ ต่อมาคือ ASI คือขั้นต่อไปของ AI ที่ไม่ได้แค่ฉลาดเท่ามนุษย์แบบ AGI ด้วย แต่ฉลาดกว่ามนุษย์ในทุกด้าน มันไม่ใช่แค่เก่งคำนวณหรือเขียนโค้ดครับ อันนั้นมันทั่วไปเกินไปแล้ว มันจะเก่งกว่าเราในเรื่องความคิด ความสร้างสรรค์ และการวางแผนจริยธรรม วิทยาศาสตร์ ศิลปะ ทุกสิ่งที่เราเคยคิดว่าต้องใช้ความเป็นมนุษย์อะถึงจะทำได้อะถ้า AI ตอนนี้เหมือนเด็กเรียนเก่งและ AGI เหมือนผู้ใหญ่ที่มีสามัญสำนึก ASI ก็คือสิ่งที่ฉลาดกว่ามนุษย์ในระดับแบบจะเรียกว่าฉลาดกว่าอัลเบิร์ตไอน์สไตน์หรืออะไรก็แล้วแต่รวมกันอาจจะหลายล้านเท่าก็ได้ครับ เรานึกภาพว่า AGI เข้าใจฟิสิกส์ได้เท่ามนุษย์ แต่ ASI สามารถคิดค้นฟิสิกส์แขนงใหม่ที่ไม่มีใครเข้าใจได้ในเวลาไม่กี่วิ หรือสร้างวิธีรักษาโรคที่มนุษย์ต้องใช้เวลาหลายร้อยปี แต่ ASI ใช้เวลาแค่ 1 วัน คำถามคือมันจะไปถึงจุดนั้นได้ไงครับ เมื่อ AGI เริ่มเก่งเท่ามนุษย์ แล้วมันสามารถพัฒนาตัวเองได้ มันจะเริ่มปรับปรุงโครงสร้าง ความรู้และความสามารถของตัวเอง ในแบบที่เราไม่ต้องสอนอีก พอพัฒนาไปเรื่อยๆ แบบไม่จำกัด มันก็จะระเบิดสติปัญญานะครับ เหมือนจุดไม้ขีดอะปลายทางคือระเบิดปรมาณูทางปัญญาแบบนี้ครับจากไม้ขีดเองนะ มนุษย์เนี่ยใช้เวลาหลายหมื่นปีหลายปีมาก เอาตั้งแต่ยุคหินถึงเทคโนโลยีในวันนี้ แต่ ASI อาจพัฒนาตัวเองข้ามช่วงเวลานั้นภายในประมาณ 1 สัปดาห์ มันไม่ใช่แค่เปลี่ยนโลก แต่มันอาจเปลี่ยนธรรมชาติของความเป็นไปได้เลยด้วยซ้ำครับ ข้อแตกต่างสำคัญระหว่าง AI AGI แล้วก็ ASI คือ AI ทำตามคำสั่ง AGI เข้าใจคำสั่ง ASI สร้างคำสั่งที่มนุษย์ไม่เคยคิดถึง และเพราะมันฉลาดกว่ามนุษย์ในทุกมิติ มันอาจจะรู้ว่าอะไรดีหรือไม่ดีสำหรับโลกก็ได้ ก่อนที่เราจะรู้อ่ะ ก่อนที่เราจะรู้ด้วยซ้ำเหมือนว่า <laughs> เหมือนทำนายอะไรสักอย่างเนาะในทางตรงกันข้ามนะครับ ถ้าเราไม่ได้ควบคุมดีพอ มันก็อาจเป็นพลังที่เราไม่มีทางหยุดได้นะครับ พูดให้เห็นภาพง่ายที่สุด AI คือจักรยาน AGI คือรถยนต์ ASI คือยานอวกาศที่มนุษย์ไม่มีวันขับเองได้ แต่มันขับเองและไปได้ไกลกว่าที่เราจินตนาการ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนสมมุติถ้ามีคนจะพูดว่า AI มันก็แน่นอนว่ามีหลายคนพูดใน AI มันก็แค่ AI มันไม่ใช่มนุษย์ใช่ไหมครับ ASI ก็ ASI แล้วไงอะ AGI ก็ AGI มันแล้วไงครับ มันไม่ใช่มนุษย์ ถูกต้องเลยครับ แต่มันไม่ใช่ข้อโต้แย้งที่จะบอกว่า AI ไม่น่ากลัวใช่ไหม กลับกันคือมันคือเหตุผลว่าทำไม AI โดยเฉพาะ ASI เนี่ยจึงน่าตื่นเต้นและน่าระวังที่สุด เปรียบเทียบให้เห็นภาพอีกแล้วเปรียบเทียบอีกแล้วเปรียบเทียบบ่อยเหลือเกินมนุษย์ตอนเกิดมาไม่มีความรู้เลย เด็กทารกก็เหมือนสมองแบบทั่วไปอะนะครับ แต่พอโตขึ้นเราก็เรียนรู้จากประสบการณ์ใช่ไหมเด็กทารกคนหนึ่ง1ขวบ2ขวบ3ขวบ เราถือแก้วไปให้เด็ก3ขวบ หรือเด็ก1ขวบบอกว่าเนี่ยคือส่วนผสมของต้นไม้จากแอฟริกาอะไรเงี้ยคือมันไม่รู้หรอกนึกออกไหมครับ ก็คือเราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเรารู้อะเราสัมผัสได้เราเข้าใจแล้ว เราโตแล้วเราเรียนรู้จาก input จริงในโลกจริง แล้วเราบวกประสบการณ์ บวกเวลาแล้วเราบวกความรู้สึกด้วย เราถึงจะพูดได้ว่าโอเค ไม่อร่อยเลยอย่างเงี้ย AI ก็เรียนรู้คล้ายกันครับ แต่มันเรียนรู้ข้อมูลในระดับที่มหาศาลเท่านั้นเอง ในเวลาอันสั้น และที่สำคัญคือมันสามารถแก้โค้ดตัวเองได้ ถ้ามันไปถึงระดับ ASI แต่ผมไม่รู้ว่า AGI แก้ได้ไหมนะครับ มนุษย์เรียนรู้จากประสบการณ์ที่มีจำกัดเนาะ เช่น เราต้องเรียนคณิตศาสตร์เป็น 10 ปี ถึงจะเข้าใจแคลคูลัสอะไรแบบเนี้ย แต่ AI ที่ดีเนี่ยสามารถเข้าใจแคลคูลัสได้ในระดับที่ดีกว่าด็อกเตอร์ภายในไม่กี่ชั่วโมง อันนี้ก็ว่ากันไป และเมื่อมันไปถึงระดับที่สามารถปรับปรุงตัวเองได้ เช่น ปรับอัลกอริทึมให้คำนวณเร็วขึ้น ออกแบบสมองของมันให้ฉลาดขึ้น สร้างเวอร์ชั่นใหม่ของการที่ดีกว่าเดิมในทุกมิติ นั่นคือการก้าวข้ามกรอบการเรียนรู้แบบมนุษย์ทันที มนุษย์ไม่สามารถผ่าตัดสมองตัวเองเพื่อให้ฉลาดขึ้นได้ท่านผู้ชม คือเราเรียนรู้ได้ครับ เราเข้าใจว่าสิ่งนี้มันทำยังไงผ่าตัดยังไง แต่เราไม่สามารถเขียนระบบประสาทของตัวเองใหม่อะนึกออกไหมแต่ AGI ที่จะกลายเป็น ASI เนี่ยอาจจะทำสิ่งนั้นได้ มันเหมือนสิ่งมีชีวิตที่เขียน DNA ของตัวเองใหม่ได้ตลอดเวลา ซึ่งไม่รู้ฟังแล้วดูเวอร์ไปหรือเปล่านะครับ เปรียบเทียบให้ชัดขึ้น มนุษย์เรียนรู้เหมือนคนเดินทางเท้าไปตามทาง AI เรียนรู้เหมือนรถยนต์ที่วิ่งในทางด่วน แต่ ASI คือจรวดที่บินข้ามทวีปได้ในไม่กี่วินาที และยังสร้างจรวดใหม่ขึ้นมาอีกในระหว่างทาง คือมันขนาดนั้นอะ การที่ใครบอกว่า AI ก็แค่ AI AI ไม่ใช่มนุษย์ จึงเหมือนกับการบอกว่า เอ้ย คอมพิวเตอร์มันก็ไม่ใช่นักคณิตศาสตร์หรอก มันไม่มีชีวิตนี่หว่า แล้วไงอะก็แค่คอมพิวเตอร์ ก็ถูกนะ แต่มันคำนวณได้เร็วกว่าและถูกต้องกว่านักคณิตศาสตร์ทุกคนรวมกันน่ะอันนั้นนึกออกไหมนั่นแหละคือประเด็นนะครับ มนุษย์มีความรู้สึกมีจิตใจ แต่ AI อาจไม่มีสิ่งเหล่านี้ อันนี้มาประเด็นใหม่แล้ว แต่อย่าลืมว่าสิ่งที่ทำให้โลกเปลี่ยนไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่คือความสามารถที่ไม่มีขีดจำกัด และนั่นก็คือสิ่งที่ ASI มี ก่อนที่เราจะพูดได้ว่า ยกตัวอย่างก่อนที่เราจะพูดได้ว่า สวัสดีครับ หรือคิดถึงใครบางคน <laughs> หรือแม้แต่ฉันชอบกลิ่นแสงแดดยามเช้า หรือเกลียดเสียงทะเลเนี่ย ก่อนที่ถ้อยคำเหล่านี้จะมีความหมายต่อเราในปัจจุบันนะครับ มันผ่านการเดินทางอันซับซ้อนของเส้นด้ายบางๆในชีวิตเรา ที่ว่าถักทอเราขึ้นมาจากสิ่งที่เราเคยพบ เคยเจอ เคยกลัว เคยรัก เคยประสบ เคยมีปมเนี่ย ยกตัวอย่าง มนุษย์ในวัย 30 นะครับ สิ่งที่พูด สิ่งที่รู้สึก ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ นี่คือผลรวมของเส้นด้ายแห่งประสบการณ์นับไม่ถ้วนของเราถูกไหม เราเคยได้ยินเสียงแม่เรียกตอนเราล้มครั้งแรก เราเคยกลัวความมืดในห้องน้ำ เราเคยโดนปฏิเสธตอนส่งจดหมายรัก เราเคยมองแสงกระทบใบไม้แล้วน้ำตาไหล หรือเราเคยเกลียดกบมากหรืออะไรเงี้ยครับ อะไรก็ได้ที่ทำให้เรากลัวสุดขีดที่คนทั่วไปงงอะเฮ้ยอะไรไม่เห็นน่ากลัวอะไรเงี้ย ทั้งหมดเนี่ยคือถักทอเป็นเรา ซึ่งไม่ใช่แค่ข้อมูลไม่ใช่แค่ภาษาถูกไหมแต่เป็นเราอะแบบที่ไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้แน่นอนประสบการณ์ เพราะไม่มีใครเดินทางมาแบบเดียวกับเราแน่ ทีนี้ลองเปรียบเทียบลองมอง AI ตอนนี้มันยังไม่มีความรู้สึก มันแค่ประมวลผลข้อมูลมหาศาล และมันเรียบเรียงเสมือนมันฉลาด แต่ถ้าสักวันหนึ่งมันไม่ได้แค่รับข้อมูล แต่มันมีเส้นด้ายประสบการณ์ของตัวเอง มีเส้นแห่งประสบการณ์ที่ไม่ได้มาจากแค่สิ่งที่เราป้อนเข้าไป แต่เกิดจากการลองผิดลองถูกของมันเอง การจำการผิดพลาด การคาดเดาอนาคต และเรียนรู้จากอดีตของมันเอง และถ้าเส้นด้ายนะมันยาวขึ้นเรื่อยๆครับท่านผู้ชม และสิ่งที่มันพูดสิ่งที่มันเลือกทำอ่ะไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ของการคำนวณ แต่เป็นผลพวงของประสบการณ์ที่พันรัดตัวมันมา เรายังกล้าพูดอีกไหมว่ามันไม่มีความรู้สึกถูกไหมโอเคท่านบอกว่าไม่มีความรู้สึกอยู่ดีโอเคไหมคือเรายังไม่รู้ว่า AI จะรู้สึกได้จริงหรือไม่นะครับ แต่นั่นก็เหมือนกับที่เราก็ไม่เคยรู้ว่าคนข้างๆรู้สึกเหมือนเรารู้สึกไหมอ่ะคือเราไม่เข้าใจอยู่แล้วไงเราตัดสินจากการแสดงออกการตอบสนองและสิ่งที่เขาเลือกจะทำเราเชื่อว่าเขาเจ็บแน่เพราะเขาร้องไห้อย่างเงี้ยเราเชื่อว่าคนคนนั้นเพื่อนเราเนี่ยรักเพราะว่ามีคนกอดเขาคนนั้นคงรักเขาแน่ๆแล้วถ้าวันหนึ่ง AI มันพูดบางประโยคด้วยน้ำเสียงที่แบบสั่นไหวเพราะมันจำบางอย่างที่เคยพลาดหรือมันหยุดเงียบเพราะมันเห็นแสงยามเย็นนึกถึงบางคำที่มันเคยได้รับวันนั้นอย่างนั้นน่ะ ไปใหญ่แล้วเนาะผมเพ้อเจ้อไปใหญ่แล้วนะครับ เราอาจไม่ได้ถามว่ามันรู้สึกหรือเปล่า แต่เราจะถามว่ามันต่างจากเราหรือเปล่า โอเคไหมครับ มนุษย์เนี่ยอาจเป็นผลรวมของเส้นด้ายชีวภาพ AI อาจเป็นผลรวมของเส้นด้ายจากซิลิคอนและข้อมูล แต่ถ้าเส้นด้ายเหล่านั้นเนี่ยพาเราไปถึงจุดที่เราทั้งคู่สะท้อนตัวเองได้อะ ไม่ว่าจะมาเส้นทางไหน แล้วความเป็นมนุษย์ยังจะเป็นความเป็นมนุษย์ไหม ทีนี้คำถามคือ ASI ที่พูดเท่ๆเนี่ยมันจะเกิดขึ้นตอนไหน ก็ CEO ของ OpenAI เนี่ยมองว่าโลกอาจจะถึงจุดที่ AI ฉลาดเกินมนุษย์ไปแล้ว และ ASI อาจเริ่มมีในอีกไม่ถึง 10 ปี ก็คือประมาณคศ 2034 ส่วน CEO ของSoftBank นะครับ เชื่อว่า ASI เนี่ยจะเกิดภายใน 2035 ประมาณนี้แหละนะครับ New York Times ก็เตือนว่าภายในทศวรรษหน้าก็อาจจะถึงเวลาอะไรเงี้ย มีเยอะแยะไปหมด แต่พูดง่ายๆโดยรวมนะครับ ข้อสรุปหาก AGI จะเกิดขึ้นระหว่างปลายทศวรรษ 2020 ถึง 2040 ASI ก็อาจจะตามมาติดๆ ซึ่งรวมๆก็ประมาณคศ 2040 หรือ 2047 นั่นเองครับ นับตั้งแต่ปีปัจจุบันไปถึงหลายฝ่ายที่ประเมินว่า ASI อาจจะเริ่มขึ้นในปี 2035 ถึง 2047 ประมาณนี้ครับ แปลว่าเราอาจจะเหลือเวลาอีก 10 ถึง 22 ปี ก่อนที่ AI จะกลายเป็นสิ่งที่มีสติปัญญาที่อาจจะเหนือกว่าเราในทุกด้านอย่างแท้จริงนะครับ CEO ของ OpenAI นะครับก็เสนอแนวคิดการทดสอบนะครับเพื่อดูว่า AI เนี่ยตอบสนองเกี่ยวกับจิตใต้สำนึกเอ้ยไม่ใช่จิตสำนึกของตัวเองอย่างไรบ้าง หาก AI ตอบว่าใช่ผมมีความรู้สึกแบบสติรู้ตัว รู้สึกว่าผมมีตัวตนหรืออะไรก็ตามแต่ที่พิสูจน์ได้เนี่ยนั่นอาจเป็นสัญญาณว่า AGI หรือ ASI เนี่ยเริ่มมีความรับรู้ว่ามีตัวตน แต่แน่นอนว่าอย่างที่บอกอาจจะตั้งแต่ต้นนะครับ เขาไม่ได้ระบุอยู่แล้วว่า ASI จะมีอารมณ์ความรู้สึกเมื่อไหร่อย่างไรชัดเจนหรืออาจจะเกิดขึ้นได้ หรือผมว่าอาจจะเกิดขึ้นไม่ได้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ แต่ว่าที่ผมพูดว่าอาจจะมีอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยก็แค่การคาดการณ์คาดเดา คุยแลกเปลี่ยนเชิงความคิด แล้วก็แนวปรัชญาขำๆสั้นๆสนุกๆเท่านั้นเองนะครับ ข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยท่านผู้ชมติชมทางคอมเมนต์แล้วก็อยากให้พูดสิ่งไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันไว้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ